สวัสดีท่านผู้ชมสุนมณีมาอัเปเดตข่าวๆให้ท่านผูมม้ชมนะครับผู้อีกเส้นเก่าเส้นเคยซึ่งว่ามมนี้มีข่าวข่าวที่สำคัญได้ไล่ข่าวเลยกันเส้นา่าจะเป็นข่าวได้นั่นข้ามาเบิ่งน้ำกันเลยสิงคโปร์จะทดลองน้ำขอาไฟฟ้าจากลาวโดวยผ่านประเทศไทยและประเทศมาเลเซียโครงการก่อสร้างสนามบินสากลนบอกแก้วได้เริ่มลงมือก่อสร้างขาด18เดือนให้สำเร็จโครงการก่อสร้างห้องมอมโฮสัหลังใหม่ใกล้เปิดทับใสประชาชนแล้วซอฟินิก้า 10ต่อมอบซองลานโาราเขาในเบียงานป้องกันโควิด19ส่วนรายละเอียดต่างๆเข้ามาติดตามน้ำกันเลยสิงคโปจะทดลองน้ำเขาไฟฟ้าจากล้าโดยผ่านประเทศไทยและมาเลเซียตามขอ้อตกลงระหว่างบริษัทคิปเปลอิเล็กตริก และอ e r i c t i c d Do ดดาวหรือ EDL ขาต้องลงระวางซองบริษัทแมนเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหวมพลังงานไฟฟ้าล่าไทยมาเลเซียและสิงคโปร์หรือ LMTSPIP ซึ่งจะเห็นสีรัฐบาลศึกษาควบเป็นไปได้ของโครงการพลังงานไฟฟ้าขามไซายแดนภายใต่าการหัวมือดังกก่าหลัดวิสาหกิจไฟฟ้า,าล่า จะส่งออกพลังงานไฟฟ้าถึง1่อยมิกวัตจากเล่าไปทีสิงคโปร์โดยผ่านไทยและมาเลเซียโดยใส่การเสื่อมต่อกัรทีมียู่ในขณะที่บริษัทคิปเปิลเอริกติกจะสื่อไฟฟ้าจาก EDL การทดลองการสร่งกระแสไฟฟ้ามีกำหนดทีจเจริมหลังจากการการเกียมทางด้านเทคนิคการค่าวดไม้ไละระเบียบการต่างๆทั้งหมดในสําเร็จแล้ว รัฐบาลของีประเทศในอาเซียนและสัญญาสือไฟฟ้าที่มีพ้นผูกมัดระหว่างบริษัทคิปเปิลเอเล็กติกและบริษัทอีดีได้ถือบันทึกไว้ข่าวลาวเทียนโรงการก่อสร้สางสนามบินสากลบโบแก้วแห่งใหม่อยู่เมืองตนเพิงแขวงโบแก้วได้เริ่มลงมือก่อสร้สางแต่ขาดว่าจะให้สสำเร็จเพียงเต18เดือนเท่านั้น เริ่มต้นขึ้นแล้วสำรับโครงการก่อสร้างสนามบินสากบุบโบแก้วแขวงบอ่อแก้วแม้ในเริ่มก่อสร้างพิธีเหยบหอยแล้วแล่ขาดว่าเพียงเต่18เดือนเท่านั้นก็จะสร้างสำเร็จแต่หากสร้างสำเร็จก็สามารถรับเครื่องบินขนาดสองหอยบอนนังลงได้สบายเช็นว่าเครื่อบิน Airbus A320 Boeing 737และ RTR 72 ส่วนพื้นที่ข,ของโครงการที่่าสามารถต่อขย้ายในในอนาคตอีกด้วยส่วนสนามบินหวยทร้สนามบินเก่านั้นแม้ยังทันไท้มีการดาเนินการใ,ใดๆพราะว่ามีขอดจากัดหลายอย่างเน่นถ้าขยายแล้สามารถทับเพื่อบิน160อบนนังในเท่านั้นมีความอันตรายสูงอยูท่ทางขื้นลันเวย์แต่บ่าสามารถขย้ายได้อีกในอนาคตเนื่องจากพื้นที่มีขีดจํากัดหลายถือว่าแขวงบว่อแก้วก็เป็นแขวงหนึ่ง อาดับต้นตนของประเทศเล่าที่ว่ามีการนิยมส้มสอบในการเดินทางด้วยทางอากาศหลายที่สุดในเล่าเฮาเสียนเดียวกันเคสเอลเลาาควมคืบบนาของโครงการก่อสร้างห้องมอมโฮสดล้างใหม่ถือว่าเมา่อปัจจุบันนี้แมนเกือบจะสําเร็จเช็ดสินแล้วคือทางทางผู้ชมเห็นในหูภาพนี้โครงการก่อสร้างห้องมอมีต้าภาพเล่าจีนล้างใหม่ซึ่งเป็นการช่วยเรือลาดจาก รัฐบาลโซปวีจีนมอบให้แกโซเปอรโป,ปล่าเพื่อจะสร้างห้องโมห่งนี้ให้เป็นห้องโมเที่ทันสมัยอีกแห่งของครวิงจันทร์แบบเป็นห้องโมเที่ใ,ใหญ่ที่สุดยิ่งตามการเ,กเปลี่ยนระวางรัฐบาลโซปจีนและรัฐบาลโซเปอรโปล่าที่ได้เส้นกันในครั้งวันที่16พฤษภาคม2017ิที่ผ่านมาว่าโดยรัฐบาลจีนเห็นดีให้การช่วยเหลือโครงการกสร้างห้องโมเสสุดที่ได้รับการช่วยเหลือลาจากรัฐบาลโซปจีนซึ่งมีเนื้อที่ปลุกสร้างร่วมประมาณ หาสิบสี่พันตามตรัรตั้งอยู่สถานที่เดิมสามารถตอบสนองเตียงนอนได้ทึงหกหอยเตียงขนาดลวงสูงของอาคารแปสั้นสนับตึกนอนปินปัวเป็นห้องหมอทันสมัยที่น้ำใส่ระบบดิจิตอลในการคุมข้องและบริการร่วมมี่ผักส่วนสุกเสิร์นผักส่วนกวดเขตนอกผักส่วนนอนคนเจ็บห้องปฏิบัติการไฟการแพทย์รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แตตึกอาคารบริหารระบบสนับสนุนและบูรณาหักษานอกจากนี้บริเวณดาดฟ,ฟ้าสาม,มารถจอดทฮลิคอปอเตในกรณีเขื่อนใหญ่โคดเจ็บและออกแบบสันไตดินสำหรับการเปลี่ยนสถานที่จอดรถโครงการดังกล่าวแมนเริ่มลงมือก่อสร้างม,มาตั้งแต่วันที่3 1ตุลาคมปี2018ที่ผ่านมาซึ่งมีแผนรนยะก,ก่อสร้างทั้งหมดแมน36เดือนในวันจันทร์ที่ผ่านมาทานทูดพีเตอร์ ได้ประกาศเพิ่มทุ่นสวยเนือละมูลค่า2ล้านดอลลา,าร์สหรัฐเพื่อประกอบส่วนเขาในเวียกงานการซักยาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในโซโปลาาทุนดังกล่าหมอบโดยองค์การพัฒนาสากลประเทศสหรัฐอเมริกาให้แก่องค์การยูนิซฟและองค์การอนามัยโลกจะสวยสโซโปลาวในการแจกใย,ยวัคซีนให้ได้ตามแผนปฏิบัติงานแห่งาศาสตร์เพื่อการให้วัคซีนกันพยาธิโควิด -19 ในโซโปลาวมาฮอดปัจจุบัน ซอฐอเมริกาได้ให้การ่วยเรือถืนประมาณ10ล้านดอลลาร์เขาในเบียกงานโควิด -19 ซึ่งได้สนับสนุนรัฐบาลแห่งสซป,ปลาาในการต่อสู้กับพยาธิโควิด -19 ในเรือนโกลโกตซออเมริกาได้บริจาควัคซีนจอร์ันแอนด์จอร์แนจำนวนหลายกัว่า1ล้านโดสให้แก่สซอป,ปลาาภายใต้จุดประสงค์ของฐานประธานาธิบ,บดีไบเดนเพื่อรบวมร่างพยาธิระบาดโควิด -19 ในโลกที่ผ่านมา USAID หรือว่า USS โดยผ่านองค์การยูเนซฟและองค์การอนามัยโลกแต่สนับสนุนโซฟอราเในการฝึกอบรพมพนักง,งานด้านหนาแพทย์หมอหมอบุรณ์การแพทย์และอุปกรณ์ห้องแล็บแต่สวยเปิดห้องเฮียนขึ้นใหม่อย,ย่างปลอดภัยเพื่อให้เด็กน้อยเล่าได้สืบต่อเฮียนหนังสือนอกนั้นวัดสุกที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาและโซฟอรได้จัดพิธีมอบพับอัฐิทหารที่สนะบินสากลวัตไต ขาหวมพิธีดังกล่าวโดยทานห้องรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศทานบุญเรือพันดานุวงและทานทูตปีเตอร์เพื่อระนึกถึงการคนพบอัฐิก่อนทีจะถือทรงไปสหรัฐอเมริกาเพื่อเหตุการณ์วิจัยภายหลังสำเร็จการพิสูจน์แล้วก็จะทรงไปหาขอบครั่วคงผัวเขาเพื่อเหตุพิธีตามประเพณี ถ้าทนผู้สวมมันนี้ก็เป็นข้าวข้าวเทน้ำมาฝากมาตอนมื่อนี้บางว่าทนผู้สวมค้งสิถืออกถือใจถ้าถือใจแล้วอ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้เด้อขอบุกขอบใจหลายสนับการ,การติดตามเลยตลอดมาขอบใจสนับการคอมเมนต์พี่สังสรร์สนับคลิปนี้สบายดี